ในการแก้ปัญหาความทุกข์ยากของประชาชน หรือแม้แต่ปัญหาต่างๆของประเทศ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จะทรงมองปัญหาในภาพรวมก่อนเสมอ แต่ในการลงมือปฏิบัติจริง พระองค์จะเริ่มแก้จากจุดเล็กๆ ที่มักถูกมองข้ามหรือปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร่งด่วนก่อน ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า ถ้าปวดหัวก็คิดอะไรไม่ออกเป็นอย่างนั้น ต้องแก้อาการปวดหัวนี้ก่อน มันไม่ได้เป็นการแก้อาการจริง แต่ต้องแก้ปวดหัวก่อน เพื่อที่จะให้อยู่ในสภาพที่คิดได้ นับเป็นหลักการทรงงานที่ควรน้อมนำไปประยุกต์ใช้และจารึกไว้ในหทัยสยาม